คำเตือน คลิปทุกสั้นเป็นแนวทางสำหรับภาพยนตร์แต่ละเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงแต่จัดทำเป็นผู้ชอบเสพในตามหลากหลายหากได้มีอันตรายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
สวัสดีค่ะ มาค่ะพอดีเพิ่งดูจบไปตอนแปดตอนเก้าตอนสิบน่าจะมาแล้วค่ะ น่าจะมาแล้วเดี๋ยวผมน่าจะดูสัปดาห์หน้าเหมือนเดิมดูวันอาทิตย์นี่แหละ โอเคตอนแปดตอนเก้ามาค่ะ มาคุยกันมีฉากที่ชอบอะไรบ้างที่ผมอยากจะมาเมาส์ ฉากแรกเลยค่ะ อืม คือเปิดเข้ามาคือเหมือนเขาก็เล่านั่นแหละเล่ามาว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ที่เราเห็นกันว่าที่เขาจูบกันหน้าบ้านล่ะสุดท้ายนางเอกก็เหมือนใจอ่อนอ่ะอืมให้เหมือนไม่มาอยู่ด้วย แล้วก็มาออกมาจากบ้านด้วยกัน อืม แล้วพอมาแบบมาประชุมมาเจอกันกันกลุ่มกันก็แบบเหมือนเลิ่กลั่กต่างคนต่างก็มองอ่ะพระเอกก็แบบเก็บอาการไม่อยู่อ่ะคนมันดีใจแหละ อืมคนมันดีใจอ่ะนึกออกใช่ไหมแล้วก็แบบเก็บอาการไม่อยู่พระเอกก็มาทำหน้าแบบอืมอืมอืม แล้วแล้วตอนนี้นางเอกใส่ชุดนี่ด้วยค่ะใส่ชุดตา ตำรวจน่ารักเชียว อือ น่ารักเชียว แล้วก็ เขาก็เหมือนกับแบบว่าเลิกลากกันสองคนน่ะจนแบบตามมาพระเอกก็อู้เดี๋ยวแบบแล้วเดี๋ยวก็กลับไปอยู่ด้วยกันแล้วบอกโอเคน่าจะขยับขยายอะไรกันมากขึ้นละจนพระเอกมาค้นกระเป๋าอ่ะก็เลยเพิ่งรู้ว่าตัวเองไงสมุดโน้ตของคุณแม่หายไป ที่เขาแบบเป็นของสุดท้ายของคุณแม่เขาหายไปอยู่ที่แคนดี้แหละแล้วก็เป็นภาพให้ให้เห็นว่าแคนดี้อาจจะจบละคือแคนดี้ศึกษาพระเอกแหละ ผมบอกว่าแคนดี้มีความเป็นมีความเป็นถึงบอกมีความเป็นมีความเป็นคนอยู่ ในระดับหนึ่งเพราะเหมือนกันในตอนนี้ก็จะทราบว่าเขาอ่ะเหมือนชอบผลิตยาแล้วก็ไม่อยากให้ขายในประเทศไม่อยากให้ขายเด็กไม่อยากให้ขายมีคนในประเทศนี้จะให้ไปขายต่างประเทศอย่างเดียวเลยส่งออกประมาณนี้ค่ะที่ที่ที่เห็นนะ อืม แล้วก็ฉากของที่อ่าหัวหน้าหน่วยโดนมดคันไฟกัดอ่ะผมก็เพิ่งทราบว่าประเทศเขาเหมือนกันว่าไม่ไม่มีสัตว์เขาบอกเขามีแต่มดดำไม่มีมดแดงผมก็เอ้าเหรอถึงว่าพอเขาโดนกัดภูมิเขาถึงตบกันกระหน่ำเลยอ่ะ พวกเราเด็กไทยนี่โดนตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะมดคันไฟมดตานอยมดอะไรใครโดนจะรู้ว่าแบบมดตานอยใช่ไหมคะดำแดงที่โดนกัดแล้วแบบ ผิวจะเป็นแบบผิวจะไหม้อ่ะแล้วก็เป็นรอยจุดดำๆอ่ะอุ้ยเราโดนมาจนชินแล้วค่ะ รับรอดปลอดภัยแน่นอนแต่นุชพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะคะว่าเป็นพันธุ์มดตัวนี้หรือเปล่า แต่เรารู้สึกว่าเราเราน่าจะไหวอืม <laughs> พอพอเริ่มจากมดคันไฟเสร็จก็เลยคิดแผนกันว่าแบบใช้แผนนี้แหละไปปิดไปปิดท่าเรืออืมเพราะของอยู่ในท่าเรือแหละพวกพวกศุลกากรตัวร้ายอ่ะน่าจะแบบอยู่ในนั้นแหละอืมพวกพระเอกก็ไปปิดกันพอไปปิดเสร็จก็รู้ว่าศุลกากรมิติแกเยอะจัดเลยนะตัวร้ายเนี่ยยังไม่ตัวร้ายหลักมากกว่านี้เลยเหรอ ที่ตอนแปดตอนเก้าอะนะ เพราะว่าเหมือนหัวหน้าเก่าเขาที่ศุลกากรนะคะแบบเอาออกมาด้วยจริงๆแกก็ขู่ว่าแบบรู้ไหมต่างประเทศอะผู้หญิงจะโดนไปทำไมลูกสาวจะโดนไปทำอะไร แต่บอกอันนี้มันโหดร้ายโหดเหี้ยมก็หักนิ้วเขาซ้ำอีกรอบหนึ่ง อืม คือแบบโหจิตใจทำด้วยอะไรแบบไอ้ศุลกากรตัวร้ายตัวเนี้ยโหดมากอืม แล้วพอจะเอาของออกกันมา พระพวกพระเอกก็เลยจะไปจับไปยึดของเพราะรู้ว่าอยู่ในแน่นอนก็เลยเหมือนใส่ชุดป้องกันสารเคมีกันไปเข้าไปหากันว่าอยู่โกดังไหนกัน แล้วพอมาใส่ชุด กันสารเคมีชุดสีขาวค่ะเหมือนชุดแบบแบบการแค่ตัวนะไม่ได้กันแบบว่าเอาเอาเบรกเหมือนในหนังที่แบบเป็นหน้ากากในสายไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแล้วเข้าไปแล้วเหมือนหน้าเหมือนเหมือนกันมั้งแล้วพระเอกก็เดินตามผิดไปเดินตามแคนดี้ แล้วพอเดินตามมาพระเอกก็แบบเหมือนจี้จ้าซาลาเปาซาลาเปาสักพักคนข้างหน้านู้นแบบเป็นนางเอกโผล่มาพระเอกก็ฮะ นั่นไม่ออกมาตรงนั้นนะ <laughs> จือคนนี้เป็นแคนดี้แล้วเลยก็ไล่จับกันแล้วแบบเหมือนพระเอกช่างสังเกตอะรู้ว่าแบบอ๋อที่แคนดี้มามองหาอันนั้นน่ะน่าจะเป็นโกดังนั่นแหละที่มีของอยู่ อืม แล้วก็เห็นแล้วแบบอ่าแคนดี้โดนจับแต่ก็แบบทำแบบเขาเรียกอะไรนะ น่าจะโดนกัดจริงผมว่าน่าจะโดนมดกัดจริงว่ามันก็เป็นไข้เหมือนอาการแต่ว่าเขาก็ไม่เล่าต่อนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อแต่แกแคนดี้แกฟอร์มแล้วว่าเหมือนโดนกัดอะผมชอบฉากเนี้ยแล้วก็เป็นฉากพระเอกก็เป็นห่วงคนดีก็เลยก้มลงไปเกิดอะไรขึ้นหายใจอยู่ไหม แต่แคนดี้ก็จุ๊บจุ๊บเลยนะคะจุ๊บเลยนะไม่ได้หอมนะของแก้คือใช้จมูกแคนดี้คือจุ๊บเลยอะใช้ปากจุ๊บแก้มพระเอกเลยอะ จุ๊บแล้วก็แบบขอบคุณแม่กูดบอยแล้วก็แบบมีคนมาช่วยก็วิ่งหนีออกไป เออแล้วก็เลยเห็นว่าฉากฉากพี่พี่ฟันดาบอะมันโดนแกล้งอะสองตอนเนี้ย ผมดูพี่ฟันดาบน่าสงสารอะแล้วแกก็โดนแกก็โดนมดคันมดคันไฟมดกัดด้วยแหละ อืมพอโดนกัดคือเขาจะเป็นเหมือนอาการเขาเรียกว่าเหมือนเป็นระบบทางเดินหายใจขัดข้องใช่ไหมคะที่หายใจลำบากอะไรชอบเลยจะเดินไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตชั่วคราวอืมแล้วหมอก็จะฉีดยาให้ก็เลยรู้ว่าแบบแกกลัวเข็มแกกลัวของแหลมเพราะปมที่แกมีที่แกเคยโดนดาบมันทิ่มอ่ะเราก็อันเนี้ยตอนนี้จะรู้นะว่าเกิดจากอะไรอืม แล้วพอ กลับกันมาก็เลยไปฉลองกัน ไปฉลองกันเสร็จแล้วแบบพี่ฟนาเขารู้ว่าพระเอกกับกับนางเอกแบบเหมือนแบบอยู่ด้วยกันแล้วทำไมไปกิ๊กกักกิ๊กกักประมาณเนี้ยค่ะแล้วเขาก็เลยแบบ มันมานอนบ้านฉันแล้วกันบ้านฉันแกก็บีบกระเป๋ามาเลยพี่เพกก็แบบ แย่แล้วเนี่ยแบบอดไปอยู่พระเอกเดี๋ยวอดอดไปอยู่นางเอกเลยค่ะเพราะแกนัดแนะกันนะเดี๋ยวคืนนี้แกไปเจอกันนะอะไรเงี้ย ดีดามากเห็นแล้วแบบดีดาเกิน <laughs> มีความสุขเกิน พอไปอยู่บ้านพี่ฟันดาบอะเออไปพี่ฟันดาเราเหมือนแกให้อยู่ห้องเก็บของอะเหม็นเหม็นฝุ่นฝุ่นอะอืมเพจก็ไปทำกล่อง กล่องห้องเก็บของร่วงมาก็เลยเจอภาพภาพเก่าตอนที่แบบเป็นนางเอกผมยาวอยู่ แล้วก็แบบคบกับพี่ฟันดาบเนี่ยแหละตอนที่ไปโอลิมปิกที่ซาเปาโลค่ะเนี่ยสองพันสิบแปดอืมแล้วก็เจอของเจอรูปแล้วก็ไปเจอหน้ากากฟันดาบ อ่าแล้วก็เจอข่าวเก่า อันนี้ก็เลยให้รู้เลยว่าพระเอกก็คืออยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยที่ที่ที่พี่ฟันดาบเราเกิดเหตุที่ ที่แข่งโอลิมปิกอยู่อะค่ะแล้วเขามันฟาดกันแล้วก็พี่ อ่าพระเอกเราอ่ะได้เรียนแล้วก็ไปนั่งดูแล้วมันแกก็เหมือน การโชว์ก็ได้รู้ว่าตอนนั้นเป็นแฟนกันแล้วนะกับกับนางเอกอ่ะแต่เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้นอ่ะอยากรู้ต่อ คือพี่เกาหลีเขาอย่างนี้แหละเมื่อวานผมเพิ่งดูไอเนี่ยไอ้แคนอามีพี่โซโซจิซอปอ่ะเออแล้วพอดีว่าฉากที่เขาแบบน่ะ ฉากที่แบบใหญ่ๆเขาก็มาเพื่อเล่าเทียปัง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 อ่ะอันนี้เราก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ซาเปาโลอะที่เขาไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วไปเป็นแฟนกับพี่ฟันดาบมาก่อนอะไรพวกเนี้ย อืมเพราะเขามีฉากที่เอาขนมเอาซาลาเปาไว้กันที่มาเจอแบบยิ้วแปะสติกเกอร์ให้กันน่ะ อืม มันก็น่ารักกันไม่รู้ผมก็เลยอยากรู้อ่ะอืม แล้วพอรู้ว่าพระเอกอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยโอเคนี่เป็นปีเป็นโมมาแรกที่เขาเปิดมาเดี๋ยวจะมีต่ออีก อืม แล้วก็เราก็ได้เห็นอีกอันหนึ่งก็คือว่ามาเฟียที่เป็นเหมือนอิตาลีที่ผมมองจริงๆเขาคือรัสเซียที่เขาใช้ปืนเขาแต่พูดไม่ชัดอ่ะเออ เขาคือเขาไม่ฆ่าพี่คนหัวล้านที่ไปสักมาเพราะว่าเหมือนแม่เขาโทรมาพอดีเขาก็เลยไม่ยิงเอออันนี้รู้แล้วจุดอ่อนเขาคือแม่รู้แล้วจุดอ่อนคือแม่ แล้วคืออ่าพี่พี่ผมหัวล้านนะที่เป็นแบบนั้นนะน่ารักผมชอบแกตลกอ่ะ เออแกก็แบบเหมือนเหมือนแกไปได้ยินข่าวมาแล้วเหมือนกับทางกงกงสุลมาจับได้บอกให้หนีมาให้หนีมาบอกให้หมดเลยนะคือให้มันพระเอกรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นว่าจะบุกปล้น อ่า ให้ให้บอกเลยว่าจะปล้นเวลานี้คือกงสุลมันก็เริ่มแบบ เริ่มเอาอะนะไม่ได้เริ่มหนีไม่เริ่มหลบเพราะตอนนี้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยแบบ ชัดเจนแล้วใช่ไหมตัวพระเอกจับตามองแบบ แกก็ใส่เลยจะมุกปล้นนะเออ แล้วก็เป็นที่มาของฉากปล้นฉากปล้น แยกกันสู้สนุกมากผมว่าดีมากเขาเรียกว่านะ คือเมื่อวานนะผมเพิ่งดูอันนี้ไป ผมเพิ่งดูอ่าไอ้ No Mercy ไปอะเมื่อวานพอมาเจอฉากเนี้ยเฮ้ยซีรีส์เกาหลีฉากต่อสู้ทำเดือดอะมันเท่อะ อืมพอแยกกันสู้ในอุโมงค์ปุ๊บอะแล้วก็เหมือนเหมือนอ่าหัวหน้าหน่วยก็สู้พี่ที่กว้างจักรก็สู้อ่านางเอกก็สู้พี่ฟันดาบก็สู้ ก็แต่ละคนเจอแบบ เจอตัวแล้วนะพี่ที่เป็นกว้างจักรอะเจอฝรั่งแล้วฮะลูกน้องพี่มาเฟียรัสเซียเออแต่สู้ไม่ได้นะโดนอัดยับสลบเลยแล้วก็หัวหน้าหน่วยเจอไอ้ใครก็ไม่ปิดหน้าปิดตาแต่ไม่รู้ตัวเด่นหรือเปล่าไม่น่าเด่นอ่ะจะซัดหัวหน้าหน่วยสลบเหมือนกัน ใช้ได้แบบเหมือนมวยปั้มมวยเปิ้มกันอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนพระเอกก็จัดการได้แล้วก็บุกเข้าไป ไปอยู่ระหว่างพี่ฟันดาบเจอกับพักไอ้ไอ้ตัวร้ายเนี่ยเนี่ยตัวร้ายแบบเสาหลักของฝั่งตัวร้ายชื่อชื่อชื่อพัก เออไอ้พักเขาหยิบดาบมันเป็นมีดเป็นมีดเขาเรียกว่ามีดมีดขูดชาป่ะที่ที่คือมีดปกติจะมีความคมซ้ายกับขวาใช่ไหมคะอันนี้มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนสกรูเหมือนแบบ เหมือนเป็นสามเหมือนเป็นดาวเป็นแฉกค่ะเป็นมีดยาวๆอ่ะคือที่เขาบอกว่าเวลาถ้าโดนพวกนี้แทงอ่ะ จากเย็ดแผลลำบากสุดอืมแล้วนี่มันหยิบมาแล้วแบบเหมือนพี่ฟันดาบก็กลัวตกใจพี่ขับมอไซค์มาสปามอไซค์ใส่สไลด์มาเลยแล้วก็บอกว่า แบบเขาเรียกอะไรนะ <coughs> เขาเรียกว่ามึงมาทำแบบซีกูเลยพวกเนี้ยเออซีกูเห็นเข็มยังกลัวเลยมึงเป็นใครเอามีดมาผมชอบฉากนี้มากนี่คือแบบครั้งแรกอะแบบ คือคือเหมือนเขาเป็นตัวที่แบบเหมือนแข่งกันเรื่องความรักไอ้ใช่ไหมคอมเมนต์คอมเมนต์กันอะแต่พอถึงเวลากันเขาก็ยังรักกันโอ้ชอบมากเลยดูแบบ feel good มากเลย เขาบอกมึงกล้าบ้ามาทำซีกูนี่มาเจอกูนี่แต่แล้วพระเอกก็แบบซัดไอ้พักไอ้พักสู้ได้เหรอค่ะพระเอกนักมวยโอลิมปิกอะ ใครจะไปสู้อะ ผมมาเข้าใจเขาเรียกว่านะเหมือนโดนความทรงจำหลอกผมเข้าใจพระเอกเป็นแชมป์แค่เอเอเชียเอเชียค่ะแต่แกบอกแกเป็นแชมป์แค่นั้นแต่แกได้เหรียญกลับมาไม่ใช่เหรอที่ตอนที่แก แกคุยแล้วแกก็โดนเหมือนโดนเรื่องเรื่องยาโดป่ะ ที่ประธานประธานโอแกล้งแกน่ะโค้ชแกอะบอกอ๋อแกไม่เหรียญโอลิมปิกนี่หว่าจะดูบอกเธอว่าไม่แปลกใจละพวกนี้ถึงสู้แกไม่ได้ไงอืม พอเขาเรียกนะพอ พอช่วยพอช่วยอ่าพอช่วยซีซีเขาก่อนซีซีเขาเสร็จละกงสุลขับรถสีแดงมาเมื่อมัดแป้งเดอะเฟอร์รี่สีแดงพุ่งมาเข้ามาอุโมงค์ก็ชนพระเอกไปเห็นพระเอกกันล่วง เออและฉากนี้พระเอกรู้เลยว่าแบบไอ้ มันเป็นนัยยะที่ตัวกงสุลตัวร้ายเดินมาเป็นไง นอนบนพื้นคอนกรีตไม่เหมือนพื้นผ้าใบนะคือเหมือนจะแบบ เหมือนคนละโลกกันคนละแรงกันนะว่าของเขาแบบ มีความเป็นความตายมาเกี่ยวข้องมีอะไรพวกนี้พระเอกบอกเขาก็ไม่ได้เล่นเหมือนเขาใช้ เขาก็ด้วยความเป็นความตายเหมือนกันประมาณเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็ฝั่งองค์สุนก็หนีไปได้ แล้วก็นาง นางเอกก็คือโดนปล้นสำเร็จ ปล้นในพวกอุปกรณ์ที่ทำยาเสพติดสำเร็จ เมย์ก็เลยปีนรถขึ้นไปด้วยอันนี้ก็เห็นเห็นในความหัวไวคือผมชอบอย่างนี้แหละคือตอนเด็กผมดูหนังพวกนี้บ่อย ทักษะการเอาตัวรอดผมก็เลยมีในมีมีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่งค่ะอาจจะไม่ได้เก่งเท่าแบบคนที่ไปปล่อยในป่าแล้วไม่ตายแต่แบบอันนี้คือแบบนางเอกก็แบบ ตามรถไปแต่โทรศัพท์เสียพี่ค่ะ ก็เลยทิ้งทิ้งไปตามทางแยกที่รถจะไปเพราะได้รู้ว่าต้องมีคนตามมา ก็เลยได้โยนรองเท้าบ้างตรงแยกนี้ ตรงแยกที่สงสัยเพราะว่าจะตามไม่ถูกเนี่ยก็โยนรองเท้าโยนเสื้อโยนโทรศัพท์โยนเสื้อนอกโยนเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนหมดของหมด แล้วก็แกก็ไปเจอถุงมือมันก็ทำเบาะแสไปเรื่อยค่ะ อืม จนแกแบบสุดสุดจะทนละจนแกโดนจับได้แล้วโดนเข้าไปขังในคอนเทนเนอร์ ก่อนโดนขังไอ้กงสุลเอาขวดเหล้าอ่ะมาฟาดหัวนางเอกเรา มาฟาดหัวพี่นางเอกเรา จิตใจทำด้วยอะไรฟาดหัวผู้หญิงด้วยขวดเหล้า เกินไปไอ้ไอ้นี่ต้องโดนผมบอกเลยเดี๋ยวผมจะไปฟ้องพี่พระเอกเราว่าไอ้นี่มันเอาผัวเราป่ะฟาด อืมแล้วก็ไปจับไปทิ้งในในในโกดังแล้วในโกดังมีศพอยู่อ่ะดูความเหี้ยมโหดไปสิ อ่าแล้วก่อนไปนางเอกก็เลยบอกว่าแต่ตั้ง นางเอกก็ไม่ได้ขอร้องชีวิตเลยนะก็แบบอ่าไม่ไม่ประวิงเวลาอะไรก็มีระดับหนึ่งนิดนึงอ่ะแล้วก็ถามมาเฟียรัสเซียว่าจำคดีนี้ได้ไหมปีสองพันหก อ่าหน้าสิบปีก่อนยี่สิบปีก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น มียิงตำรวจมาเฟียรัสเซียตายเงี้ย เออมาเฟียรัสเซียก็ถามว่า ทำไมอ่ะ เขาบอกนางเอกก็บอกโอเคฉันนี่เป็นลูกพอพูดคำนี้เสร็จไอในหัวมาเฟียรัสเซียแม่งขึ้นภาพเลยค่ะ อืมแล้วเป็นคนยิงเป็นคนยิงพ่อนางเอกจริงๆอืม แต่เราก็เลยไม่รู้ว่าปมมันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นอันนี้ยังไม่เล่าให้ไม่เล่า เนี่ยชั้นเชิงเขาดีอ่ะเนี่ยแค่เป็นกลายเป็น basic หนังเกาหลีไปแล้วค่ะเจอแทบทุกอันเลยอ่ะพยายามเอาแบบเขาวาง mind map ไว้หมดแล้วแต่เขาแค่หยิบมาจึ๊กจึ๊กจึ๊กเทียนิดอ่ะ ชอบอ่ะโอ้ใครจะไหวกับพวกแกอ่ะ อืม แล้วก็จนแบบอ่าพระเอกก็ตามมาเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะตาม ตามข้อมูลมาค่ะจนมารู้ว่าเจอที่อู่ต่อเลยเนี่ยที่นางเอกอยู่ดีแล้วก็เลยมาตามไล่ล่ากันจนเป็นเป็นเหตุอีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า อ่าซีกู คือพักตัวร้ายอ่ะเอาเหล็กมาทิ่มพี่ฟันดาบไปอีกละ แล้วพระเอกก็วิ่งมาเจออันนี้ก็เหมือนเดิมเท่ผมชอบแบบมึงอีกแล้วเหรอมามาเจอกูแบบเนี้ยเออผมมาชอบฉากพวกนี้มากเลยแบบเออเขารักกันอ่ะ อืม แล้วก็แบบฉากนี้เดือดมาก คือมีคนบุกเข้ามาแล้วคือพระเอกก็ให้พานางเอกหนีไปพระเอกหยุดไว้ให้อืมแล้วเขาบอกเอ้ยจะไม่ทำไมจะทำอะไรพวกเนี้ยพระเอกก็บอกก็ไม่เป็นไรก็นางเอกปลอดภัยแล้วไงทีนี้เดี๋ยวเขาจะจัดการแล้วไงเหมือนก็ก็เหมือนการแข่งแหละเรายอมแพ้ก็มีแต่จบอะเราต้องลุยอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวเขาวิ่งเข้าหาแบบพวกพวกผู้ร้ายที่มีอาวุธครบมืออะโอ้ฉากนี้โคตรเท่เมื่อวานผมเพิ่งดูที่ผมว่าเพิ่งดู No Mercy ไปเท่เจอนี้เท่จะเท่ไปไหนอะชีวิตจริงมันจะยากลำบากว่า เจออาวุธครบมือขนาดนั้นอะ เออวิ่งเข้าไปเหมือนเดิมเออ แล้วก็เขาเรียกเลยนะจนหนีออกมากันอะแล้วก็อันนี้ฉากอันนี้เป็นเป็นฉากว่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจเป็นมาเฟียยิงนางเอกแต่พี่ฟันดาบเอาตัวเข้าไปกันให้แล้วก็เลยโดนยิงแล้วก็ตกลงไป แล้วพี่เพกก็วิ่งมาแล้วมาเฟียรัสเซียก็ถอยกลับไปผมก็งงถ้ายิงทำไมไม่ยิงอะไรเลยเกิดอะไรขึ้น เอออันนี้ผมเดานะผมเลยแบบเนี่ยเออแต่ฉากตกน้ำก็เลยแบบพี่ฟันดาบเรา ทำบุญมั้งนะโอ้ สอง อี พี นี้โดนแกล้งตลอดเลยอ่ะยังยังไม่ปลดล็อกเลยอ่ะ แต่รู้ว่าที่แกโดนดาบแทงเนี่ยมันเกิดจากเหมือนแกเลยแกแข่งก็แข่งลู่ชิงเหรียญอะไรนะคะที่ที่ซาบาโลโอลิมปิกอะ แล้วแกมาข้อเท้าแกก็เจ็บคาราเวลพี่แกก็ขยับตัวช้าแล้วจังหวะที่แบบ เหมือนจะตัดสินเนี่ยแหละแกก็ฟาดดาบลงไปแต่จังหวะที่ฟาดอ่ะอ่าอีกทีนึงเขาแทงมาพอดีพอเหมือนมาแทงแล้วมันดาบมันโดนกันปักมันดาบอีกฝั่งนึงเขาหัก พอหักเสร็จมันก็เลยดีดทิ่มเข้ามาแล้วค่ะพี่ฟันดาบก็เงยหน้ามันได้ทิ่มทะลุขึ้นมาเจอที่ประมาณข้างๆตาค่ะตรงประมาณคิ้วๆข้างขมับประมาณเนี้ยแล้วเลือดไหลออกมา อันนี้เลยไม่รู้ว่าแกจบยังไงแต่รู้ว่าแกได้เหรียญได้เหรียญทองแดงใช่ไหมเออไม่รู้แมตช์นี้แกยังไง อืมก็เลยว่าแกเลยแพ้ไอ้ของมีคมแกเห็นแกเลยหมดแรง อืมแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อโอเคพี่เขาแบบ หมดแรงเพราะอย่างนี้แน่ๆเลยอะค่ะอืม เราก็เลยบอกโอเคเราเริ่มดูปกอะแล้วก็แบบ มันวันสองตอนนี้ฉากน่ารักไม่ฉากนนวันหน้าที่โดนรถกัดผมก็ชอบ แบบเขาว่าคันคันแกเล่นดีอ่ะแกคันคันคันแล้วทุกคนก็เฮ้ยต้องรีบไปนะต้องนู่นนี่นะ แต่ตอนแกบอกว่า แกเขาก็เหมือนแบบอ่าคนหน้าทีมก็บ่นพระเอกอ่ะ มึงเป็นห่วงกูจริงไหมเนี่ยมึงอยากให้กูตายจริงๆเออผมฮ่าฮ่าคือมันมันมันเหมือนไม่ตลกแต่ผมดูว่าผมขำมากผมตลกอ่ะ เออได้พี่ไอพี่ที่แบบชอบสาผมที่ไว้ผมนะผมหัวแกลานอ่ะนี่ก็ตลก อืม โดนแกล้งโดนอะไรแบบอืมต้องคืออย่างเงี้ยเป็นเป็นตัวให้เหมือนกันลดอารมณ์อะแล้วอารมณ์เป็นเครียดน่ารักอะตลกผมชอบ feel good ดีอะติดแบบติดสุดๆเลยอะ เวลาแบบเขาเรียกอะไรนะต้องดูอะเวลาที่ผมต้องดูสองตอนอะอืมไม่ได้เลยค่ะปิดแล้วถ้าจบขึ้นไปผมจะทำยังไงกับชีวิตเนี่ยเออ แล้วแต่ผมมีเล็งไว้แล้วผมมีซีรีส์เกาหลีภาคไทยในวิวผม save ไว้ละ อืม ผมหาเวลาผมมีมันดูต่อเรื่องนี้ล่ะผมก็ได้ดูดาบพิฆาตอสูรย้อนด้วยอืม โจโจ้ด้วย ไททันด้วยแถมไททันด้วยแล้วก็เดวิลเมคายด้วย โอเคประมาณนี้ค่ะอยากมาเล่าให้ฟังคือที่ชอบอะก็เลยมาเล่าให้ฟังประมาณนี้ค่ะตอนอ่าแปดตอนเก้าประมาณนี้ค่ะ โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่รับชมรับฟังกันสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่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 ะ